เรื่องของการเริ่มโปรเจกต์นี้ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ขอแนะนำตัวนะคะโบนะคะบริษัทดากอนนะคะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะแล้วขอฝากโปรเจกต์ Ice Dome ของเราด้วยนะคะโดยวันนี้นะคะเรามาในนาม Frozen Fantasia นะคะ Ice Dome นะคะที่เอเชียทีคแห่งนี้นะคะโดยแรงบันดาลใจของโบเองอะค่ะโบอยากนะคะสร้างพื้นที่ค่ะให้กับความประทับใจนะคะอยากสร้างพื้นที่ให้กับทุกคนในประเทศไทยค่ะได้สัมผัสถึงโลกน้ำแข็งค่ะบนบรรยากาศติดลบ 15 องศานะคะโดยที่ทุกคนนะคะไม่ต้องไปถึงต่างประเทศนะคะมาหาเราที่นี่นะคะคุณจะรู้สึกเหมือนคุณได้ท่องเที่ยวต่างประเทศค่ะบนความเชื่อที่ว่าเราอยากสร้างความสุขให้กับทุกคนในพื้นที่ประเทศไทยนี้นะคะเพื่อให้ทุกคนนะคะได้สัมผัสเห็นถึงบรรยากาศหนาวนะคะบนอากาศติดลบ 15 องศาค่ะแล้วก็ประติมากรรมน้ำแข็งค่ะจากศิลปินไทยนะคะที่เราเองนะคะมีการสนับสนุนให้ศิลปินนะคะออกไปแข่งขันทั่วโลกค่ะ
ค่ะคำถามต่อไปค่ะ ภาพอนาคตและการต่อยอดของโปรเจกต์นี้ค่ะ
ภาพอนาคตและการต่อยอดนะคะจริงๆแล้วอะค่ะด้วยความที่โบเองนะคะก็ทำอีเวนต์มาทั้งชีวิตนะคะเราอยากนำ Ice Dome นี้นะคะหรือโปรเจกต์นี้นะคะ on tour ทั่วประเทศค่ะสร้างความหนาวให้กับทุกคนทั่วประเทศเลยนะคะพร้อมกับประติมากรรมน้ำแข็งนะคะในคอนเซปต์ที่เข้มแข็งน่าสนใจในแต่ละภูมิภาคค่ะแล้วก็ส่วนที่2นะคะเราอยากสนับสนุนค่ะศิลปินของเรานะคะวันนี้ก็มีศิลปินของเรามายืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวให้พบกับครูต้อมอาจารย์ดาร์กนะคะแล้วก็น้องอะไรนะคะ น้องเซลมอนค่ะแล้วก็ทางโปรดิวเซอร์คุณซีของเราด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้มาเล่าเรื่องราวค่ะว่าโปรเจกต์ของเราจะต่อยอดได้ยังไงบ้างนะคะจริงๆแล้วค่ะก็อยากจะสนับสนุนศิลปินไทยค่ะให้ไปแข่งทั่วโลกนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ต้อมแนะนำดีกว่าค่ะให้พี่ดักก่อนดีกว่าค่ะพี่ดักแนะนำเลยค่ะว่าต้นปีเราจะไปแข่งที่ไหนบ้างคะ
เฉพาะน้ำแข็งนะครับเดือนธันวาเรามีแข่งที่ประเทศโปแลนด์ แล้วก็มกราจะไปแข่งที่อิตาลีครับงานโอลิมปิกเกม แล้วก็ กุมภาจะไปที่ฮอกไกโดครับแล้วก็ต่อด้วย阿拉สก้า USA
ค่ะต้องบอกว่าศิลปินของเรานะคะอย่างพี่ดักเองนะคะก็แข่งขันได้รางวัลมาล่ารางวัลมาทั่วโลกแล้วนะคะครั้งนี้นะคะจะเป็นการแกะสลักน้ำแข็งที่จะแกะให้กับพี่น้องคนไทยได้ดูกันด้วยนะคะแล้วก็ชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้เห็นฝีมือของคนไทยค่ะว่าเราเองนะคะถึงแม้จะอยู่ในเมืองร้อนค่ะเราก็มีศิลปินที่แกะสลักน้ำแข็งที่แกะสลักน้ำแข็งแกะสลักน้ำแข็งที่เก่งระดับประเทศระดับโลกมาแล้วนะคะไปแข่งขันมาแล้วค่ะแล้วก็ของอาจารย์ต้องขอให้ฝากนิดนึงค่ะว่าเราจะไปแข่งที่ไหนบ้างคะ
ได้ครับก็ช่วงสิ้นปีจะมีที่ฮาร์บินครับเป็นการแข่งแกะสลักหิมะครับแล้วก็เป็นการนำทีมเด็กนักเรียนครับวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภาครับไปแข่ง วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 มกราครับแล้วก็ต่อด้วยรายการที่ อเมริกาครับเป็นการแกะแข่ง snow เหมือนกันครับน้ำแข็งไอหิมะเหมือนกันครับ แต่ว่ารายการนี้จะไปกับพี่3คนครับที่มาแกะไอโดมเหมือนกันครับก็จะไปที่เมืองมินนิโซตาครับช่วงวันที่ 12 ถึง 22 มกราคมปีนี้ครับ
ค่ะต้องบอกว่าโครงการของเรานะคะจริงๆเราก็สนับสนุนนะคะศิลปินรุ่นใหม่นะคะระดับแล้วก็อาจารย์ต้อมแล้วก็พี่ดักที่เป็นศิลปินที่ไปคว้ารางวัลระดับโลกมาแล้วนะคะสนับสนุนให้ออกไปโชว์ฝีมือทั่วโลกนะคะเพื่อไปแข่งขันนะคะก็อยากให้ทุกพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะแล้วก็คนไทยทุกคนนะคะสนับสนุนพวกเราด้วยนะคะเพื่อสนับสนุนคนไทยนะคะให้ไปโชว์ฝีมือต่างประเทศค่ะแล้วก็การแกะสลักครั้งนี้นะคะต้องบอกว่าศิลปินหลายศิลปินมากๆเลยนะคะที่ได้รับรางวัลจากทั่วโลกนะคะก็มา ร่วมกันแกะสลักในงานนี้ค่ะ Frozen Fantasia ที่เอเชียทีคแห่งนี้นะคะอยากให้ทุกคนนะคะมาดูนะคะมาสนับสนุนพวกเราค่ะแล้วเราก็ยังจะต่อยอดอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งเป็นกิจกรรมใหญ่มากในต้นปีหน้านะคะก็คือเราจะจัดการแข่งขันนะคะการแกะสลักน้ำแข็งนานาชาติระดับโลกเลยค่ะที่ประเทศไทยครั้งแรกค่ะต้องบอกว่าเราอยากจะให้คนทั่วโลกได้เห็นค่ะว่าเราเป็นเมืองร้อนแต่เรามีการมีสนามในการแกะสลักน้ำแข็งแข่งขันทั่วโลกค่ะเราจะเชิญศิลปินจากทั่วโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นศิลปินที่ได้รางวัลแล้วหรือศิลปินรุ่นใหม่ค่ะมาโชว์ฝีมือกันที่เมืองไทยค่ะเพื่อตอกย้ำนะคะว่าเมืองไทยเองนะคะนอกจากวัฒนธรรมที่เข้มแข็งแล้วนะคะการท่องเที่ยวที่เข้มแข็งแล้วนะคะเรายังมีศิลปินที่เป็นจุดแข็งของประเทศอีกด้วยนะคะแล้วก็ขอเข้าเรื่องของ Frozen Fantasia นี้นะคะโดยคอนเซปต์ของเรานะคะเดี๋ยวจะให้คุณซีกเล่าคอนเซปต์ของ Frozen Fantasia ที่เราจัดขึ้นในครั้งนี้ค่ะว่าเรามาในคอนเซปต์อะไรคะเชิญคุณซีค่ะ
ครับจริงๆแล้วFrozen Fantasia นะครับในครั้งนี้เราก็จะพาไปตะลุยอาณาจักรต่างๆ ในความจินตนาการของเราเปิดโลกจินตนาการทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่ยังไม่เคยเห็นนะครับถ้าเกิดเราเข้าไปในงานเราจะเห็นอาณาจักรแรกที่เราจะเจอก็คือเจ้าหมีขั้วโลกที่จะมารอต้อนรับ ซึ่งตอนนี้มีมัสคอตมายืนอยู่ใกล้ๆกับเราแล้วนะครับตรงนั้นก็จะเป็นอาณาจักรน้ำแข็งที่เป็นการเปิดประตูเข้าไปขุนเขาครับต่อไปเป็นอาณาจักรขุนเขาก็จะมีน้องหนูตัวเล็กๆนะครับที่คอยดูแลมีบ้านต้นไม้มีคอนเซ็ปต์แฟนตาซีที่เป็นแนวขุนเขาถัดออกไปก็จะเป็นเรื่องของงานของประเทศไทยเราก็มีม้านิลมังกรนะครับแล้วก็มีอาณาจักรโจรสลัดข้างในนั้น แล้วก็ยังมีกิมมิคเล็กๆในกลุ่มโจรสลัดคือมีถังสมบัติที่จะใส่ช็อกโกแลตไว้แจกพวกน้องๆหนูๆที่มาเที่ยวนะครับและไฮไลท์สำคัญของเราเลยที่อยากให้สัมผัสจริงๆ ก็คือวาฬ 52 เฮิร์ตซ์หรือว่าวาฬเดียวดายน้องวาฬเดียวดายที่อยู่ในท้องทะเลนะครับอยากชวนทุกคนมาเป็นเพื่อนน้องวาฬกัน นอกจากนั้นเรายังมีตัวนี้ครับเจ้าน้องงองแงที่อยู่ตอนนี้มาอยู่เป็นเพื่อนกับพี่วาฬเดียวดายแล้วนะครับของเราคอนเซปต์ของเราคืออยากให้เด็กๆ อยากให้ทุกคนย้อนกลับไปสู่วัยเด็ก แล้วไปสนุกด้วยกันในอาณาจักรน้ำแข็งแห่งนี้ครับ
ค่ะขอถ่ายรูปรวมสักนิดนึงได้ไหม เก็บไว้
อ๋อเดี๋ยวสุดท้ายครับขอฝากหน่อยครับว่าจัดถึงเมื่อไหร่อะไรยังไงเปิด
ขอฝากอะไร ค่ะก็ขอฝากนะคะ Frozen Fantasia นี้นะคะเราเปิดแล้วนะคะวันนี้นะคะวันที่2พฤศจิกาถึงวันที่19ธันวาค่ะอยากจะให้ทุกคนนะคะมา ร่วมสนุกนะคะ แล้วก็มาสร้างความทรงจำที่ดีในประติมากรรมน้ำแข็งนะคะ ต้องบอกว่าศิลปินเราทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะคะ แกะด้วยใจเลยนะคะ แล้วก็คอนเซปต์ที่วางมานะคะ มีทั้งความสนุกสนานนะคะ และความเย็นเยือกนะคะ แล้วก็ความประทับใจต่างๆ นานาจะสร้างความทรงจำที่ดี บนบรรยากาศติดลบ 15 องศา ในประเทศไทยกลางเมืองร้อนของเราเนี่ยแหละค่ะ อยากเชิญให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอถ่ายรูป
ถ่ายรูปรวม